ลูกาบทที่สองข้อที่ สิบห้าถึงสิบหก เมื่อทูตสวรรค์เหล่านั้นไปจากพวกเขาขึ้นสู่สวรรค์แล้ว บรรดาคนเลี้ยงแกะก็พูดกันว่า ให้เราไปยังเมืองเบธเลเฮมดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงแจ้งกับเรา เขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ คนกลุ่มแรกที่ได้ทราบข่าวการมาบังเกิดขององค์พระเยซูคริสต์นั้นก็คือคนเลี้ยงแกะ เราได้เรียนรู้อะไรจากคนเลี้ยงแกะบ้าง สิ่งแรกก็คือเมื่อพวกเขาได้รับข่าวดีจากทูตสวรรค์แล้ว พวกเขาก็รีบไปหาพระเยซู จากข้อที่ สิบหก ได้กล่าวไว้ว่า เขาก็รีบไปแล้วพบนางมารีกับโยเซฟ และพบพระกุมารนั้นนอนอยู่ในรางหญ้า อยากให้เราทุกคนเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะด้วย ในวันนี้เราได้ทราบข่าวดีที่พระเยซูคริสต์จะมาบังเกิด ให้เราที่จะรีบแสวงหาพระองค์ เมื่อเราแสวงหาพระองค์แล้ว เราก็จะพบพระองค์ ดังนั้นให้เรารีบไปหาพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดี สิ่งที่สองก็คือพวกเขาได้บอกเล่าเรื่องราวนี้ให้คนอื่นฟัง เหมือนกับข้อที่ สิบเจ็ด ได้กล่าวว่าเมื่อพวกเขาได้เห็นแล้วจึงเล่าเรื่องที่เขาได้ยินถึงพระกุมารนั้น อย่าให้เราที่จะเก็บข่าวดีนี้ไว้แค่คนเดียว อยากให้เราที่จะเป็นเหมือนกับผู้เลี้ยงแกะที่ได้บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้กับคนอื่นๆได้รับฟังด้วย ให้เราเป็นพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์ที่เราได้พบ ที่เราได้สัมผัส ดังนั้นให้เราเป็นพยานถึงองค์พระเยซูคริสต์ด้วยความชื่นชมยินดี สิ่งที่สามก็คือบรรดาคนเลี้ยงแกะจึงกลับไปถวายพระเกียรติและสรรเสริญพระเจ้า ผู้ได้พบพระเยซูคริสต์ผู้ได้สัมผัสพระองค์ เขาจะมีสันติสุขในจิตใจ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็จะร้องสรรเสริญพระเจ้า เหมือนกับผู้เลี้ยงแกะที่ได้รับข่าวดี เขาได้สัมผัสกับพระเยซูคริสต์ทำให้เขามีสันติสุขในจิตใจ ดังนั้นอยากให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดีด้วยเช่นกัน และยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเข้าเฝ้าพระกุมารเยซูด้วย นั่นก็คือพวกนักปราชญ์ จากมัทธิวบทที่สองข้อที่เก้าถึงสิบเอ็ด พวกนักปราชญ์จึงไปตามรับสั่ง และดาวซึ่งพวกเขาได้เห็น ทางทิศตะวันออกนั้นได้นำหน้าพวกเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ซึ่งพระกุมารอยู่นั้น เมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนัก เมื่อเขาไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนางมารีมารดา จึงก้มลงนมัสการพระกุมารนั้น แล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแด่พระกุมาร คือทองคำ กำยาน และมดยอบ จากพระวจนะในตอนนี้พวกนักปราชญ์ก็ได้เตรียมของขวัญมามอบให้กับพระกุมารเยซูด้วย คืออะไรบ้างนะครับ ให้เรามารู้จักความหมายของของขวัญแต่ละชิ้นที่นักปราชญ์ได้นำมาถวายกัน สิ่งแรกก็คือทองคำ เมื่อเราเห็นทองคำแล้วเรานึกถึงอะไรบ้างครับ นั่นก็เล็งถึงความมั่งคั่ง นั่นก็แสดงถึงพระเยซูคริสต์ ผู้ทรงเป็นกษัตริย์ สิ่งที่สองก็คือกำยาน หลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จักว่ากำยานคืออะไร เป็นอย่างไร นั่นก็คือเครื่องหอมที่ใช้บูชาในพระวิหาร นั่นก็หมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นปุโรหิต และสุดท้ายก็คือหมดยอบ เชื่อแน่ว่าคงไม่ค่อยมีใครรู้จักกัน นั่นก็คือเครื่องหอมที่ใช้ในการชโลมศพ นั่นก็หมายถึงพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะมาสิ้นพระชนม์เพื่อเรา นั่นก็คือองค์พระผู้ช่วยให้รอด ซึ่งของขวัญทั้งสามสิ่งนี้ได้เล็งถึงพระกุมารเยซู ผู้ที่เป็นพระคริสต์ ผู้ที่เป็นกษัตริย์ ผู้ที่เป็นปุโรหิต และผู้ที่เป็นพระผู้ช่วยให้รอด ที่ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในเทศกาลเตรียมรับเสด็จนี้ อยากให้เราที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส ให้เรารอคอยการเสด็จมาขององค์พระเยซูคริสต์ด้วยความชื่นชมยินดี ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ